ใครที่ อยากจะศึกษา พระธรรม นะ สอนเรื่องอะไรนะสอน ศาสนาพุทธสอนเรื่องอะไรนะพระธรรมคำสอน นะ สอนเรื่อง การอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข นะให้เอาใจเขา เหมือนใจเรา นะ คือถ้าเขาเจ็บอย่างไรเราก็เจ็บแบบนั้น นะนี่สอนเรื่องสัจธรรม นะเรื่องของจิตใจความรู้สึกนะ นี่คือพระธรรมคำสอน มีความโกรธความโลภอย่างไรในจิตใจของแต่ละคนนะเขาเป็นเหมือนเรา นะคนที่ เข้าใจ ในความสงบสุขนะของคนสังคมมนุษย์ ที่อยู่ร่วมกันอย่างเยอะอย่างมากมายนะ ถ้าเรา ต่างคนต่าง ตามใจตัวเองนะ คิดตามตัวเอง อยาก มีอารมณ์โกรธโลภหลงก็สามารถทำร้ายทำลาย คนอื่นบางครั้งก็ทำลายตัวเองได้เหมือนกัน นะแต่เราจะรู้ได้อย่างไรนะว่าตัวเรา คิด เป็นส่วนตัวนะ เพราะต่างคนต่างมีความคิดเป็นส่วนตัวนะ ถ้าต่างคนต่างคิดว่าตัวเองมีถูกต้องนะ ทุกคนก็จะแบ่งเป็น พรรคเป็นพวกนะ พรรคพวกเพื่อนฟ้องเพื่อนพ้อง ญาติมิตรสนิท นะพี่น้องเผ่าพันธุ์ แต่ถ้าเราคิด ว่าแบ่งใจให้กัน นะ เราไม่ชอบอย่างไรเขาก็ไม่ชอบอย่างนั้น นะทุกคนก็มีจิตใจเหมือนกัน นะ แล้วเราจะอยู่ ให้มีความสุข นะร่วมกัน นะก็เลย พูดเรื่องศีล นะศีลห้า นะนี่ คือสิ่งที่ศาสนาพุทธนะ ไม่เบียดเบียนฆ่าสัตว์นะของศีลห้า ไม่ขโมยของคนอื่น อันนี้ ถ้าเราเป็นคนขโมยของคนอื่นนะ ถ้าเราโดนขโมยบ้างเราก็เสียใจเสียดายของที่กว่าจะหามาได้ก็คือ คิดใจเขาใจเรา ข้อที่3นะไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น นะ ของใครใครก็รักของใครใครก็หวง นี่ห้ามไว้นะใน ข้อที่4นะไม่พูดวาจาให้ร้ายคนอื่น หรือพูด ต่อกันมาโดยไม่มีที่มาที่ไปที่แน่นอน ก็อย่าไปเป็น คำพูดที่ไปทำร้ายทำลายคนอื่น ถ้าไม่มีความจริงหรือ ไม่มีที่มาที่ชัดเจน ข้อที่5เรื่องของ สุราความเมา นะขาดสตินี่คือ เบื้องต้นของคนพุทธ คนที่ อยู่ในศาสนา พุทธศาสนา นะเพราะว่า เจ้าของศาสนาพระศาสดาก็ ถ้าทำ เราทำไม่ได้นะเรา เบียดเบียนสัตว์เบียดเบียนชีวิตคนอื่นเขาก็รักชีวิตของเขา เราก็รักชีวิตของเรา นะบางทีเขาทำร้ายเราเรายังโกรธ แก้เขาด่า เขาแช่งเราก็ยังโกรธ ถ้าเขาทำให้เจ็บถึงแก่ร่างกาย ก็โกรธนะเราก็เลย อย่าไปทำคนอื่นนะ เขาก็เจ็บเหมือนเราเราก็เจ็บเหมือนเขา ก็เลยมีฐานของ การอยู่ร่วมกัน ไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้คนอื่นเสียใจ และก็นี่คือฐานของ การอยู่ร่วมกันนะในพระพุทธศาสนา ถ้าใครทำได้ ก็เราจะ หมดเจ้ากรรมนายเวรไปนะเพราะว่าการทำร้ายคนอื่น คนอื่นเขาอาฆาตพยาบาท นะก็เลยถ้าใคร มี ศีลห้า นะทำห้าข้อนี้ได้นะ ดูไม่ยาก แต่บางทีก็ทำไม่ได้ นะบางครั้งก็ลืมตัว นะ ทำเป็นประจำทำเหมือนลมหายใจ เมื่อมีชีวิตอยู่ นะห้าข้อนะ ไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนนะนั่นคือ การดำรงชีวิตนะ พื้นฐาน ห้าข้อศีลห้านะ บางคนก็ทำไม่ได้ บางคนก็ทำได้ นะ ก็เหมือนกับเราได้ชื่อว่านะ เป็นคนศาสนา แต่บางทีก็ทำไม่ครบ นะ หรือใครไม่ครบก็ไม่เป็นไร นะ ในเมื่อทำไม่ได้ ก็ให้ได้สัก1ข้อ2ข้อ3ข้อ หรือจะทำได้เต็มทั้ง5ก็ดี นะเพราะตัดวงจร เจ้ากรรมนายเวร ทำร้ายทำลายจิตใจ ไม่ว่าสัตว์ก็ดีคนก็ดี นะ เพื่อจะ หมดเวรหมดกรรมไป พื้นฐานนะถ้าพอ ใครที่อยากจะทำมากกว่านั้น นะรักษาศีลเพิ่มขึ้น นะที่เขาเรียกศีลอุโบสถหรือศีลแปด อันนี้ถือพรหมจรรย์ มากขึ้นมาหน่อย ยิ่งตัดความรำคาญ วุ่นวาย นะเพราะ ยิ่ง เมื่อถือพรหมจรรย์นะ เริ่มจะตัดกิเลสปัญหา ราคะพวกนี้ออกไปได้นะ บางคนก็มาได้3 วัน 5 วัน นะ หรือแล้วแต่ที่ใครจะทำได้ นำไปทำเพื่ออะไรก็เพื่อ เราได้ฝึก ความรู้สึกนะฝึก ปล่อยวางนะเพราะว่า ยิ่งเรา หาความสงบมากขึ้น นะ ความวุ่นวายก็น้อยลง ภาระทางใจก็น้อยลงนะ ความอึดอัด ความมีภาระ ทางโลกก็เริ่มน้อยลง นะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมาสักหน่อย นะยิ่ง มาเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา ก็ยิ่งมีศีลเพิ่มขึ้น แล้วก็ศึกษาธรรมให้เกิดขึ้นในใจ ในจิตอีก นะยิ่ง ต้องใช้เวลานะยิ่งช่วงเข้าพรรษา ก็ถือว่าเป็นการทบทวน นะให้จิตใจ ของเราอีกครั้งหนึ่งนะ และสำหรับ ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนะก็ศีลห้าก็ทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง ถ้าทำได้ เราทำได้กี่ข้อมันได้3ได้4หรือได้5ก็เป็นการที่เราน่าจะ มีความ สงบมากขึ้นนะสำรวมกายใจได้ขึ้น นะ บางคนก็ ยังฝึกทำอยู่นะยิ่งการเจริญ ภาวนาเจริญสมาธินะ เข้ามาสู่ ในจิตใจในความรู้สึก นะยิ่งเข้ามาอยู่ภายในมากขึ้นนะรวบรวมความรู้สึก มาดูใจทีนี้นะเมื่อกี้ศีลดูกาย นะดูกายว่า เราไม่ฆ่าสัตว์กายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมย กายไม่ไปทำผิด ลูกเมียคนอื่น ไม่พูดใช้กายใช้วาจา พูดโดยที่ไม่รู้ ที่มาที่ไป หรือยังไม่ ชัดเจน ข้อ 5ก็ดื่มสุราพวกนี้ก็ใช้กาย นะ เรามองได้ด้วยตา แต่ส่วนภาวนาจิตใจลึกเข้ามา เราก็มองใจเรา ใจ อันนี้เราก็ต้องมองตัวเอง มองใจเราคิดอะไรอยู่ นะจิตใจเราคิดอย่างไร จิตใจเรา เกิดความรับรู้อารมณ์ รับรู้อารมณ์ ของเราแล้วก็ จัดการกับอารมณ์ของเราได้มากขึ้นนะ นี่การเรานั่งเจริญภาวนา และเวลาพิจารณาแล้วเอาไปใช้เวลาไปทำงาน นะไปอยู่กับผู้คน นะไปเจอ คนที่มี สภาวะมากระทบในจิตในใจนะ เราก็จะสามารถเท่าทันมันได้ เท่าทันใจไม่แสดงอาการอารมณ์ และก็ไม่ลงมือ ทำไปด้วยอารมณ์นะบางคน พอเมื่อโกรธใจมันโกรธความรู้สึกมันโกรธ ใช้กายทำนะก็ลงไม้ลงมือกันไป การ ศึกษาการเรียน ศีลเรียนธรรมนะนำพาให้เรามีสติขึ้นยับยั้งอารมณ์ และก็ไม่ทำอะไรที่มันเกิดเป็นโทษขึ้นมาทีหลังนะ แต่เราก็ต้องทำ ฝึกฝนมันบ่อยๆนะไม่ใช่ว่าทำครั้งเดียว แล้วมันก็จะรู้หรือมันจะ อยู่ในจิตใจเราหรือมีสติควบคุมได้แล้วเราทำบ่อยๆนะสำหรับ คนที่อยู่ในศีลห้านะสาธุชนที่อยู่ทางบ้านนะ ยิ่งช่วงเข้าพรรษานี้รักษาศีลห้าให้ครบยิ่งดีนะสำหรับบางคน ถือว่าเรา ได้เสริม บุญเสริมบารมีให้กับตัวเองได้มีการฝึกสมาธิอยู่บ้านนะมาวัดไม่ได้ถ้ากลางวันทำงาน นะเมื่อเรา ทำงานใจเราฝึกสมาธินะสามารถควบคุม อารมณ์เวลาไปทำงานได้ เราก็จะมีชีวิตการงานและก็ มีศีลเพิ่มขึ้นมานะชีวิตของเราก็ มีความสุข นะ สำหรับนะ บางคนที่ยังปรับ ขึ้นมาให้อยู่ในศีลห้าได้นะ แต่สำหรับคนที่ได้แล้วนะ ก็เจริญภาวนา เจริญสตินะ ลึกไปในจิตใจ นะจิตใจที่มัน เปลี่ยนอยู่ตลอดนะ เปลี่ยนอยู่ตลอดนะเดี๋ยว คิดแบบนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนความคิด นะหาความแน่นอนไม่ได้ นะใจโลเลนะไม่มี ความตั้งใจที่ จะทำอะไรกันแน่นะบางคน พูดไป นะพูดไป แค่คำพูดนะแต่ ความตั้งใจไม่มีนะแต่ขอให้พูดออกไป แต่ความตั้งใจกระทำนี่ มันไม่ตั้งมั่นนะมันเปลี่ยนแปลงมันโลเล นะคนแบบนี้เราก็ต้อง นะระวังนะ แต่คำพูดก็ดีนะพูดดีพูด แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า นะ พูดได้สวยงาม พูดได้ ดีแต่ว่าการกระทำ เพราะสิ่งที่พูดมันทำยาก เหมือนกันนะเราก็ต้องฝึก จิตใจนี้มันโลเลนะมันเปลี่ยน นะถ้าไม่มั่นคงจริงๆนะสามารถ เปลี่ยนเราเปลี่ยนใจเราได้ตลอดเวลา นะ เปลี่ยนอารมณ์เราได้ตลอดเวลา นะเราตั้งใจว่าจะไม่โกรธใคร แต่พอ เจอสภาวะความ อารมณ์นั้นเข้ามาหา นะไม่ ทำไม่ถูกใจบ้างหรือเขาทำให้เราโกรธหรือเขาแกล้งมาแย่เรา เราก็ เกิดอารมณ์มาอารมณ์โกรธ ต้องสติให้มั่นคงนะ เตือน มีสติเตือนอารมณ์เตือนใจเราให้เร็ว เดี๋ยว เราลองพิจารณา มา ที่ตัวเรา ว่าเราพูดไปพูดพูดพูดนะ ว่าเราทำได้หรือเปล่า จิตใจเรามันทำได้อย่างที่เราพูดหรือเปล่า หรือเรากำลังฝึกให้มันทำให้ได้นะ เราพูดว่าอารมณ์ มีกระทบมาเราก็อย่าให้โกรธเราก็ลองดูเวลา คนมาทำให้เรา ไม่พอใจ ว่าเราจะโกรธหรือเปล่า หรือเราเกิดความ ร้อนขึ้นมาในใจหรือเปล่านะ ทีนี้เราไปเจอของจริง ทีนี้เราก็กลับมาว่า ตอนเขาพูดอย่างนั้น ในใจเรารู้สึกอย่างไรเราก็กลับมาดู แสดงว่ามันมีอยู่หรือเปล่ามันมีอยู่ไหม ถ้ามันมีมากมีน้อย เรากำลังศึกษาอารมณ์เรา ศึกษาใจเรา ตามความจริงที่มันเกิดขึ้นในใจของเรา แล้วเราก็จะประเมินจิตใจของเราได้ ว่าเรามี แค่ไหนมีมากมีน้อยอย่างไร นะเพราะเรา ปฏิบัติ อารมณ์ แล้วก็เจออารมณ์จริงๆแล้วก็มาดูแล้วก็มา พิจารณา ตัวใจของเรานะ ว่ามันหวั่นไหว นะเมื่อโดน หลอกล่อลวง โดน สิ่งมา ให้มองเห็นด้วย ตาเสียงนะ ที่เขาบอกรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสพวกนี้มากระทบจิตใจเรา เราหวั่นไหวใจเรา ไม่มั่นคง นะมันเริ่ม ขยับ นะไปกับรูปเสียง นะ รูป มองด้วยตา จิตสัมผัส บางทีสัมผัส รูปของภาวะจิตก็ มันก็เป็นสภาวะของทางจิต ของ ภพภูมิอีกก็มีนะภาวะจิตใจของคนที่อยู่ใน จิตที่อยู่ในคนเป็นภพเป็นภูมิแบบไหนอีกก็มี นะอันนี้พอเข้ามา ลึกซึ้งมาหน่อยนะก็ อาจจะ ถึงผู้ปฏิบัติ นะภพภูมิจิตใจ ว่าเรากำลังกัดเกลาจิตใจอะไรอยู่นะรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส วิญญาณพวกต่างๆคือการกระทบจิต นะพอลึกซึ้งก็ไป เดี๋ยวเราก็จะได้ พักไว้แค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะได้เจริญ ภาวนาก่อน นะเพราะว่า ลึกไปบางทีเราก็ อาจจะยังพูดไม่ได้นะ เอา เรื่องของศีลห้านะเข้าพรรษาสำหรับ ทางบ้านนะสำหรับพวกปฏิบัตินักบวชก็ จิตใจ นะลึกเข้ามาตามสถานะสภาพ ของผู้ประพฤติปฏิบัติเดี๋ยวจะพักเสียงนะก่อนจะไปเมตตาเจริญภาวนา